ติดอยู่ที่วัดบ้านศรีเจริญนี่ล่ะ จงมาเป็นสักขีพยานเงินตัวนี้เพิ่นพวกอันเส้นสิ้นเพิ่น
FC ครับครับ
FC เนาะเพิ่นเอามาโฮมน้ำนี่เป็นเงิน
ครับ
1,700 บาทคือเป็นแม่ล่างคู่เนาะแม่คู่เนาะเออ นี่ล่ะเพิ่นเอามาโฮมน้ำนี่เด้อนี่ก็ขอให้เพิ่นนี่ได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นอายุยืนยาวมัน เบิดทุกคนนั่นล่ะพันปีขามหลวงสิ่งทั้งปวงยัดสะเข้าใกล้ พวกเจ้าโตเจ้าให้พายหนีเงินค้ำแก้วไหลมาอย่าได้ขาด ปรารถนาสิ่งใดให้พวกเจ้าได้สมดามดังใจพวกเจ้าเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งสาธุ
สา ธุ
สาธุครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจุดธูปจุดเทียนเด้อพ่อพี่น้องถ่ารอสักครู่ครับ ถ่าเบิดหนึ่งนะครับงวดนี้มันต้องตามต่อว่าตามต่อบ่ได้สำหรับงวดนี้งวดวันหนึ่งยาให้หยังก่อน
709
ให้709
จ้ะ
เข้า07เนาะ
เข้า07จ้ะ
เก้าหลุดไปตัวหนึ่ง
แม่นค่ะ
โอ้งวดนี้ดึงตัวที่มันหลุดเข้ามาได้ยาได้งวดนี้นะ ผมมานั่งเมื่อคืนนี่ผมมานอนวิเคราะห์เบิ่งเอ๊ะเป็นหยัง FC คือซื้อเลขบ่ถือผมค่อยซื้อเลขบ่ถือมันก็วิเคราะห์เบิ่งแล้วผู้ให้ก็ให้ถืออยู่ ผู้ซื้อซื้อบ่ถือมันเกิดจากสาเหตุหยังผมว่าวิเคราะห์เบิดขึ้นเลยเมื่อคืนนี่
โอ้ย
เมื่อคิดสรุปเบิ่งแล้วนี่สาเหตุหลักๆนี่เพิ่นซื้อเลขบ่ถือเพราะว่าเพิ่นบ่ซื้อตัวมันออก พระเจ้าบ่ซื้อตัวมันออก ผมคือกันล่ะบ่ซื้อตัวมันออกเลยบ่ถือ
เที่ยนี่ลมมันใต้ติดบ่เลย
เพิ่นให้มาบัดใดก็บ่มักจักเป็นหยังคันว่าบางงวดสิบ่ถือเป็นซั่น ก็สวัสดี6คนเด้อพ่อพี่น้องที่เขามาเบิ่งพิธี
ลมมัน
ขอโชคขอชัยวันต่อไป มื้อนี้เฮาสิส่งบ่ปู่คือจังได
บ่ส่ง
บ่ส่งเลขได้แล้วแม่นบ่
เลขมันได้แล้ว
โอ้เลขได้มาแล้วครับเลขมันได้มาแล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หลังจากที่เพิ่นทำพิธีเพิ่นก็สิได้ปล่อยเลยไอ้พิธีนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าไหว้ภูมิไหว้หยังซื่อๆเนาะปู่เนาะ
ม่วน
ที่สองครับอ้าว ดอกไม้สวรรค์ก็ได้มาแล้วเนาะ
ดอกไม้สวรรค์ได้มาแล้วนะปู่เนาะ
มาแล้ว
ปฏิกันได้ดอกไม้สวรรค์ได้มาแล้วนี่มีพิธีขั้นตอนจังไดถึงเว้าสู่กันฟังรถบ่บัด
ก็สิรู้เว้าสู่กันฟังโดดตัว
กันบ่ไปกินข้าวแลงนำกันก่อนติ
ไปเอาคนละ
เอาเว้าสู่กันฟัง
เอาสู่เว้าสู่ฟังรถล่ะไปอย่าให้ไปกินข้าวแลงตัวมันยาก
ไปก็ไปทั้งพุ่นละทั้งแม่น้ำโขงพุ่นละ
อ๋อครับ
โอ้ไป ปู่ไปเอาเลขมาไปเอาทั้งแม่น้ำโขงบ่งวดนี้
แม่นไปเอาแม่น้ำโขงพุ่นละมองเคยเป็นไห้มาสองงวดสามงวดพุ่นละ
แล้วเที่ยววังหนึ่งนี่เนาะเที่ยววังหนึ่งนี่คือเลขนี่ให้เทิงปู่เชน้อยเนาะ
ครับ
ให้เทิงย่าทับทิม ให้เทิงปู่ขุนวัง เนาะเลขงวดนี้เป็นตัวเดียวกันบ่
มันคนละโตอยู่
คนละโตอยู่เนาะ
คนละโต
แล้วแต่ผู้สัมผัสใดที่ได้อันใดเนาะ
แม่น ครับ
นี่ล่ะประเด็นนาเตี้ยนๆ บาดนี้เอา
มันได้ผู้ละโต
ครับ
เอามองที่เดียวกันอยู่ แต่ว่าให้ได้ผู้ละโต
ได้คนละตัว นั่น เห็นบ่ จังหวัดที่แล้วนี่ก็ไปเอาหม่องเดียวกัน แต่ว่าได้คนละตัว
แม่น
เห็นคนละอย่างนะ
เห็นคนละอย่าง
เออ
กลับไป
โอ้ หม่องเก่าที่แม่ย่าทับทิมได้
ที่ได้ 70 นี่ละ
70 วังหนึ่งหั่นเนาะ
แม่น
ให้คนละตัวแบบนี้ งวดนี้ก็ให้คนละตัว
ให้คนละตัว แต่ว่ากับวันนี้กันไกลหลายก็ดอกเดียวนี่เนาะ
แม่น บ่หนีไกล
โอ้ นี่ จังว่าผมว่านี่ เอา บัดนี้ เอาเริ่มต้นท่อนตัวบัดนี้เนาะ บัดนี้ปู่ เอาปู่ก่อนเนาะ
แม่น
ปู่ใช่หน่อย เอาปู่ <laughs> ใช่หน่อยว่ากันมึงดูได้ตัวใด เอาไปลักษณะใด ไปเอาลักษณะใด ไปนั่งเอาบ่ปู่
ไปนั่งเอา แต่ว่าแม่ทับทิมเพิ่นเข้าทรง แต่ว่าปู่นี่ได้นั่งเอา
โอ้
นั่งเอา ปู่บ่ได้เข้าทรง
ปูนางเอา
นั่งเอา
ยาทับทิมเป็นเขาส่งเนาะ
แม่น
แล้วเดี๋ยวค่อยไปถามปูคุณว่างเอาปูใช่หน่อยสักวันบันเอา
บาดนี้
เอาสู่ฟังดูที่เด็ด
ก่อนสิไปแม่น้ำโขงเนาะ ไปแล้วก็ขี่รถไป ยังบ่ทันฮอดแม่น้ำโขงดอก ปูก็เลยมาหาปูเฒ่า นาคเฒ่าหั่นละเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นมาหาที่อยู่เทิงรถบ่ทันได้ลงรถ ก่อนสิไปถึง บ้านก็มาแล้วบ้านไปถึงแล้วเพิ่นก็บ่ลงรถละ
ครับ
บ้านก็เจ้าหญิงเพิ่นก็เลยมาเชิญลงไปเพิ่นลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับ
คุณหญิงเจ้าหญิงนั่นละ เพิ่นเป็นลูกสาวเพิ่นดีใจหลายผู้เฒ่าน่ะ
ครับ
บ้านก็เพิ่นก็เชิญเพิ่นเรียกตัวลูกสาวเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยสิปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้
ครับ
ทุกข์ยากหลายลูกสาวเพิ่นน่ะเกิดมาชาตินี้
ครับ
บ้านเพิ่นก็เลยมาปล่อยดอกไม้สวรรค์เนาะบอกตัวเลขนั่นละ
ครับ
เพิ่นก็ปล่อยมาให้สามตัวมันคือยังทุกข์มายากแท้
ครับ
ด้านเพิ่นว่านะ
อืม
ผู้เฒ่าเด้อสิปล่อยบุญสร้างให้ไปสร้างหอระฆังน้ำหมวดปู่หมวดย่าเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นก็เลยมาบอกเขียนให้เพิ่นเขียนตัวเลขนั่นละให้นะเพิ่นเขียนให้759
759อันนี้ปูเฒ่าเขียนนะ
ผู้เฒ่า
ปูเฒ่าปูเฒ่าเลขปูเฒ่า
ผู้นาคเฒ่า
เออเขียนให้มันครบกระเทียบัดแล้วกระเทียบัดเลขมาบัดนี้มันสิเริ่มแล้วเลขออกมาโอ้ยเลขออกเลขปูเฒ่าบัดทีว่าเอาเขียนปูเฒ่าเพิ่นให้หางเดียวบ่ปู
เพิ่นให้หางเดียว
759
แม่น
เที่ยวออกแต่59อยู่นี่หมู่เนาะเขียน59มันออกแล้วนี่เนาะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว แต่ว่ากับว่าแม่นว่าสิออกบ่ได้อีก
แม่นบ่
นี่ล่ะเพิ่นให้หางเดียวเอาให้ไปซื้อเอาเด้อ
759
759หางเดียวโคโลฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวที่จึงให้ FC ไว้แต่แคปจออ่ะว่าง
เพิ่นให้หางเดียว
วันที่ทำไม
เออวันที่
ลังเทื่อมันก็มาตกเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเนาะ
บาทนี้เลขสองตัวเนาะบาทนี้
มีเลขสองตัวแล้วหมอปู
มี
เอาสองตัวเพิ่นให้ตัวใด
เลข เพิ่นให้17
17
กับ18
18
เท่านั้นเลขสองตัว
ฮะอันนี้เลขปูเฒ่าเด้อครับ
มันก็มาเข้าที่ไปนั่งเอาอยู่เลขสองตัว
เอา
ตัวเดียวกันตัวเก่า
อันนี้เลขปูเฒ่าเป็นคลิปนี่คลิปนี้เป็นคลิปร่วมมันต่อไป คลิปนี้เป็นคลิปร่วมให้เบิ่งยาวๆเลย หาได้แล้วบัด
แต่ว่างวดนี้ปูมักเนาะที่ปูเฒ่าเพิ่นให้ปูวัดมัก75
ครับ ครับ
57
7557
แม่นที่ปูเฒ่าเพิ่นให้นี่
โอ้
มันมักตัวนี้บ่
มักตัวนี้ เลขสองตัว
ครับ
เลขบน
FC ตัดเลนเอา
ตัดเลนเอาเลขภายในสามตัวนี่
ตอนตัวเนาะปูเนาะ เบิดแล้วตัวบัดเนาะ
ปูเพิ่นก็ให้เท่านี้ละให้ไปซื้อเอาเพิ่นว่านะ
ครับผม
สิได้บุญสร้างเบิดวิตทุกข์วิตยาก
ครับ
เว้ากับลูกสาวเพิ่น เพิ่นก็สอกมาโดนแล้วเพิ่นหัวแต่มาเห็นลูกสาวเพิ่น
ครับ
ใบโพธิ์นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้อ
ปู่เฒ่านะ ปู่นี่ก็นั่งเอาเนาะ
ครับ
นั่งสมาธิเอาเพิ่นก็ เป็นตัวเลขเพิ่นไหลมา
อืมครับผม
ไหลมาให้ แต่ว่าเลขมันนั่น เพิ่นให้มากะจังใดบ่เพิ่นให้มาหกตัว
ให้หกตัวเลย
แม่นให้หกตัว
ว่ากาสิให้ถือรางวัลที่หนึ่งเลยพุ่นบ่ดิ
แต่ว่าเพิ่นเอาไว้คนละหม่องเด้หกตัว
ฮะ โอ้หกตัวให้ไว้คนละตำแหน่งแยกไว้กันไว้อยู่
แม่น แยกกัน
อย่างละสามอย่างละสาม
แม่น
อืม
มันอย่างละตัวละตัวละตัว
ครับ
เลขหกตัว แต่ว่าเพิ่นก็ว่า เป็นเลขวิ่ง
เป็นเอ้าเป็นเรื่อง
แต่ เป็นเลขวิ่งแต่ว่าภายในหกตัวนี้มันสิเข้าอยู่สี่ตัว
ให้ว่าหกตัวเข้าสี่
เข้าสี่
โอ้เข้าสี่ก็พอแห้งแล้วบ่ต้องเข้าฮอดสี่แล้วเข้าสามตัวนี่ก็พอแห้งแล้ว
แต่ว่าเพิ่นว่าจังสั่นเนาะ
ครับ
<coughs>
เพิ่นให้จังไหนบัดนี้ปูร่างวางดูอยากฮู้แล้วที่คันให้หลายๆตัวปานนั้น
ปูก็สิเขียนให้เด้อ
โอ้เอาเขียนปูเขียน เดี๋ยวสิขยับลงมา
เพิ่นให้มาจังซี่เนาะ
เขียนตัวใหญ่โลดปูเดี๋ยวค่อยมาโซ่
ท่านั้นบ่ปูเขียนว่าพี่ขึ้นมาเลยไม่ล่ะ
ฮะ
เขียนเลยพี่
เพิ่นให้มาเนาะ
เอาปูใส่หน่อยก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เพิ่นให้
เบิ่ง
หนึ่ง
หนึ่งตัวแรก
บาดนี้มันอยู่ห่างกันเนาะเพิ่นให้ศูนย์
ศูนย์ ระยะห่างทอกันทุกตัวเลยบ่ปูเป็นยายไปเป็นทุกยายไปทุกตัว
แม่นทุกตัว เป็น ย้ายไป
โอ
บาด้นี้ก็เพิ่นก็มาให้เจ็ด
เจ็ด
บาดนี้เพิ่นก็มาให้ สาม
สามบาทเนี่ย
บาดนี้เพิ่นก็มาให้ ห้า
ห้า
บาดนี้อีกตัวหนึ่ง เพิ่นให้เก้า
อีกตัวหนึ่งเพิ่นให้เก้า
แม่น
เอาบาดนี้ก็
ตัวเลย
ให้หกตัวแต่ว่ามันใหญ่กันอยู่
แต่ว่าเขาชี้โตติดปู
แต่ว่าเขาสี่ตัวเด้อเลขเพิ่นว่า
อ๋อครับผม
โอ้เพิ่นว่าเลขสิเข้า4ตัว
แม่น
เลขภายใน6ตัวสิเข้า 4 ตัว
ภายในหกตัวนี่สิเข้าสี่ตัว
จับจังไหน
อันซุ่มบ่เข้าเพิ่นให้มาเฮ็ดหยังให้เฮามาคิดเฮ็ดหยังเนาะ
บาดนี้เพิ่นจับให้เนาะ
เพิ่นจับให้แล้วปุ๊บ่
เพิ นจับให้ เพิ่นให้ตัวนี้เพิ่นให้5
อืม
9 7
โอ้597
เพิ่นให้597บัดนี้เดี๋ยวปู่เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าสิเข้า4ตัวนี่ตัวที่บ่เข้านี่เพิ่นเว้าว่าจังไดบ่เพิ่นบอกว่าตัวใดสิบ่เข้าบ่ปู่
เพราะว่าเลขนี้ภายในสี่ตัวนี้มันสิเข้าล่างเข้าบน
เอา
แล้วบัดนี้บ่ไอ้สองตัวที่เพิ่นว่าบ่เข้าเพิ่นบอกบ่ว่าตัวใดปู่
เดี๋ยวปู่เพิ่นสิเขียนให้ตัวหนึ่งอีกเนาะ
ครับผมเอา
เพิ่นให้ แต่ว่า5 3 7เพิ่นให้แค่นี้
537
แม่น
ขีดกันกลางไว้ในปู่มันเป็นตัวเดียวกันแล้วนั่น นั่นน่ะ เหลือตัวใดที่บ่มีจับกลุ่มมาบัดนี้เอา
ที่มี 1
เหลือ 1กับ0
0
เหลือ1กับ0ที่บ่จับกลุ่มกันมานี่ละบาดนี้
กับศูนย์ตัวเดียวกันหั่นละ
ครับ นี่ละประเด็นที่ต้องคิดดิบัดนี้ประเด็นที่เราต้องจับออกมาวิเคราะห์แล้วล่ะนี่
แต่ว่าตัว1กับ0นี่สิจับลงมาใส่ล่างก็ได้
ตัว1กับ0เนี่ยอาจจะออก 10จังซี่บ่ปู่
1 กับ 0เฮาก็ต้องเอาตัวนี้มาสับ ซุมนี้มาสับ
โอ้เพิ่นให้มาจังซี่แต่ว่าเราต้องมาสับเอา
แม่น เฮาต้องมาสับเอา
เอาจังซี่แล้วแต่ผู้ที่ไปวิเคราะห์ซะเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นเขียนให้ก็คือ537กับ597
597
ครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้เพิ่นให้เป็น เพิ่นว่ามันสิสับกันเลขซุมนี้แต่ว่าเพิ่นว่าให้เขาสี่ตัว
ครับ โอ้ ผู้ใดเห็นสมควรจังไดสิเอามาใส่หรือบ่เอามาใส่ระหว่างเลข1กับเลข0นี่
แม่น
ในไพ่
ก็แล้วแต่ดุลพินิจไผมัน
สี่โตนี่เอาศูนย์กับหนึ่งนี่ไปจับคู่เขา ท่านบอก
บางที่มันก็สิ
จังว่า
คุณปู่ เอาว่าไป ให้เพื่อนเข้าใจเด้ อันนี้ก็บ่ได้ไปตีความหมายน้ำเพิ่น
บางที่1 1มันสิลงมาคู่กับ7
หนึ่งสิบหกคู่กับเจ็ด
1อาจสิมาคู่กับ7
แม่น
อืม
เจ็ด
บางที่ศูนย์ตัวนี้ แต่ว่า7กับ5มาแห้งเด้อ งวดนี้ งวดที่แล้วหันเนาะปูให้หาตัวเดียว เลขวิ่งแม่นบ่
ครับครับงวดนี้ให้ตัวใดตัวเดียวปู่
งวดนี้ ปูให้นี่5กับ7
5กับ7ขันผู้มักวิ่งเนาะ
แม่น
เลยเลขมาเรียงมันเข้าไป
เลขมาแห้งอยู่
ผู้มักตัวใดจับคู่แล้วนี่ผู้มักตัวใดเอาของสั้นซะไป
แต่ว่าปูมักเนาะ
ครับ
มักตัวนี้
มัก597นี่เนาะ
597
โอ้นั่นนั่นนั่นเป็นสั้น ปูมัก597เนาะปูเนาะ ฮะ ก็ถือว่า สวยงาม ตามท้องเรื่อง18มาใส่บันปู
18บางที่ เพราะว่าเลขมันสิบ่เข้าเนาะ
ครับ
บางที่0สิบ่เข้า8สิมาแทน
0สิบ่เข้า8สิมาแทน
แม่น
ให้ว่าง่ายว่าเขียนตัวกันไว้ให้
แม่นเขียนตัวกันตัวนี้
ครับผม FC เห็นบ่เนาะตัวน้อยเนาะเดี๋ยวได้บัด
ต้องอวยทาง
เออนี่ล่ะเอาไว้ไม้เพิ่นเบิ่งนำบัด บัดนี้ปู่ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ปู่มีความคิดเห็นว่าจังไดน่าตัวใด เป็นตะเล่นหนักตัวใดเป็นตะเล่นเบาจังได แล้วแต่ที่เอาไปวิเคราะห์เอา
แต่ว่า ถ้าปูมักเนาะเลขสองตัวเนาะ
ครับ ครับ
ปูสิเล่นเนาะ
สองตัวนี่เขียนออกมาชัดๆเลยปู่
เออปูสิเล่น
สองตัวตัดออกเป็นสองตัวแล้วนี่เขียนออกมาชัดๆเลย
59
59
แม่น59กับ17
59กับ17
ถ้าเลขสองตัว
คันแม่ ครับผมคันที่เล่น59กับ17เท่านั้น
ครับ
บ่ถือว่าหลายตัวปูซ้ำนี่ ตัวนี้อ๋อปูใช่หน่อยนี่ก็คือ59เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าตัวนี้ก็ไปจับใส่กันเอาเด้อเนี่ย
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวเพิ่นเด่นมาอย่างละตัวละตัวนี่
ครับ
ให้จับซับกันเอา เพิ่นว่าสิมาสี่ตัว
เพิ่นเด่น107359
แม่น แต่ว่านี่ปูจับใส่ซื่อๆเนี่ยซุมนี่
ก็คือเลขหลักเพิ่นละไปเนาะ
เลขหลักเพิ่น ปูมาจับใส่บางที่ปูก็สิจับบ่ถือก
เอ๊ะเที่ยวนี้แปลกแล้วเร็วบัดนี้ เที่ยวนี้แปลกแล้ว
แต่ว่างวดที่แล้วนั่นปูบ่ได้ไปเอาเนาะ
ครับ
ที่มองเพิ่นไปเอานี่
ครับ
ปูบ่ได้ไปนำเพิ่น แต่ว่างวดนี้ปูไป
รางไล่ๆมากสิล่ะติ
แม่น
เพิ่นสิเป็นรางวัลที่1สบอน107359นี่
โอ้ยซื้อไว้แล้วๆกันมี
โอ้ย
เพิ่นให้ตั้งหกตัวนะ
ให้หกตัวเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
จับแพ้ตัวกัน
ฉะนั้นก็ลองวิเคราะห์เบิ่ง เปลี่ยนมาทั้งพี่นะครับ เปลี่ยนกลับทางมาเนี่ย
อ้าว ปู่ก็มีเท่านี้ละ
โอ้ เอา ปู่มีเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องก็แคปจอไปเด้อ แคปจอไปก่อน
ครับ
แคปจอไปสักก่อน เออ แคปจอไว้แล้ว กลับเบิ่งมาเปรียบเทียบ บัดนี้ก็สิเป็นของทั้งย่าทับทิม เพิ่นสิเว้าว่าจังได เดี๋ยวแอดก็สิสัมภาษณ์ตั้งแต่เริ่มต้น เพิ่นไปทำพิธีจังได ย่านี่ ย่าส่งเอาเนาะ
ส่งเอา
แม่นบ่ ย่าส่งเอา เดี๋ยวผมก็สิขออนุญาตสัมภาษณ์ย่าอีกทีหนึ่งบัดนี้ บัดนี้ก็สัมภาษณ์ทีละคน สิเฮ็ดทีละคลิปนะ คลิปมันสิบ่ยาวเกินไปแล้วบัดนี้ ผู้ที่เบิ่งก็สิบ่ได้เปลืองแบตหลาย
ครับผม
เนาะ
ครับ
อ่ะ ขอบคุณปู่ชัยน้อยหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะปู่นะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ